เอาละครับพี่น้องครับ อ่ะ
ลูกฟุก
ครับ
เขาสับมาให้เราแล้วนี่
นี่ครับ
หมูไป
หมูอันเขาปาดเป็นตูเลยเขา
ตั้งกันลวกเลยเลย
ซอยจ๊๊ครับพี่น้องซอยจ๊๊ครับผม
ผมนี่แหละบอกเขาใส่
เออโอเคเลย
พยายามหมดบอกบอกพี่ทุ่นกินเพื่อแนวนะ
นำทีมโดย
โอ้ได้อึ้งไทยดีใจน้ำเด้อ
เรากำลังปาดออกจากตูนะพ่อผมก็ได้บ้านผู้ผมเจียวไปซอยจ๊๊หมูมา
ดีใจน้ำน้องเด้อ
นำทีมโดยพ่อครับ
มันหมานมันหมาน
นำทีมโดยพ่อ
มันไก่ซี่เนาะ
ลูกเบียร์มานี่มา
ครับพ่อ
เอากล้องมานี่มา
เฮ็ด เพื่อทหารเพื่อเรียนมา
ซิมก่อน
มาซอยจ๊๊รอบเด้อครับ มื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านคันอาสาถือกล้องให้พระเอกเบียร์ พี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศ ตอนนี้ครับอยู่ในคลิป
จานกับสอมไหม จานห้องไหม
หนุ่มเบียร์ หรือบ่าวเบียร์
จานรองไหมลูก
เพชรลำเพลินครับ
จานรอง
พระเอกหนุ่มคาสโนวามาซอยจ๊๊ครับ
มันหมายความว่า
เอาอีพอตั้งให้เนาะ
ท้องกันละ
มันหมาย
ป้าดเนี่ยนี่ <laughs> โอ้อลังการ
อันนี้หมู
โอ้ย
เฮ็ดเพื่ออีพ่อโดยเฉพาะ
เฮ็ดให้กินเฮ็ดใส่นี่ <laughs> ป้าดเอาข้าวเหนียวมานำนี่
เออ
โอ้
เอาข้าวเหนียวมานำลูก
บ่บ่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
บนทุนเดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวฝ่าวต่อ
ได้ล่ะเอาเอาคำใหญ่ๆเบิ่งดูพอทุนเนื้อแจ็คกี้
จะจะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นแล้วมัน
โอ้
คักอีก
เห็นแตาอีดโป่งล่างกินเนาะ
สเต็กเด็กตับ
อันนี้แซกกี้
เบิ่งเขาอยู่เด้
อีจอปาก
เพชรลำเพื่อนครับ
เพชรลำเพิ่นสิช่วยให้เบิ่งมัน
เขาเอา เขาเอาส่วนแต่ผมเอาทับพี่นะครับ
โอ้
เลียนแบบผู้ใดวะ
ไอ้นี่
ยันแบบผู้ที่สดอ้อมหนู
เอาพฤติกรรมอีกแล้วเลียนแบบพฤติกรรมอีกแล้ว เอาลองเบิ่งดู
นี่พี่น้อง
จวด
อืม
เบาเบียร์น้ำลายแตกน้ำเลย
น้ำลายแตกครับ
พักใครยังไงบัดนี้พี่น้อง
อืม โอ้
มันหอมจริง
เอ้ยเบิ่งนี่ แผนกซอยก็ซอย
ถ้าปิ้งปิ้งอยู่ตั้งสินใหญ่เด้อลูกเด้อ
แผนกนั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่ง
พักผ่อนเลย
เอาพอทุนจานไหมจวดดู
ผมผมผมบ่ได้ขนาดใหญ่เดี๋ยวผมกินได้อยู่เดี๋ยวผม
เจ้ เอานั่นนี่ อ่าตัว โอ้จวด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 มาไหมลูก
ปันไปเนี่ยนะปันพูดไปก่อน
พ่อบอกว่าเอาถ้วยมาแบ่งน้ำจิ้มมาลูก
ของแท้เลยครับ
มันจังถึงกันไหมลูก
พี่น้องมาเด้อครับ
ตับเอาไหม ก็บ่ซอยตับเลย
อืม โอ้ยในการเล่น
เด็ดว่า
อืมจวดเลยลูก เพิ่นมากินน้ำเฮาอ่ะ ทั้งมีทั้งจุหมูทั้งจุเนื้อ
อืม
มาครับพี่น้องครับ
ไม่อยู่นี่เด้อ
บ่
มาแบ่งกันแบ่งพ่อพ่อจะเอา
ยุงยังยุงยังมื้อนี่ เพิ่งแต่
ไหม
เกี่ยวเพียไหม
ดีเข้าไหม
ดีอยู่ใช่ล่ะ
เอ้า
เอาให้นะ
เออ ใส่แล้วบ่
พอดีครับพอดี
ไม่ใช่ใส่แล้ว
มาคมกว่านี้ไปเอิ้นไปปิงมา
ว่านั่นขมมันหื้นเลย
คมจนเฮือน
เทั้งคมเทั้งสูง
อันนั้นขมหื้น
มาเลยตับเลย
ไม่ไปปลุกทีมงานมากินได้เพียง
มันเห็นบ่ล่ะ
หิวเนาะ
ยำตึกฝุ่นมา
เออผู้ใดล่างผัก
ล่างพักแง่
จักซึก
เอาจังมา
แจ้งไก่น้ำซิบ่
อืม
บาดเบิ่งนี่
อืม
แปลว่ายังน่ะ
สามสิบกีบครับ เขาเอิ้นดอกจอบขั้นแท้หน้า
นับให้เบิ่งบ่คันว่าสามสิบกีบนับให้เบิ่งดู
โอ้น่าบอกแล้ว ขั้นแท้หน้าครับพี่น้องเขาจะเอิ้นขั้นแท้หน้า
โอ้ยคันแท้หน้าวันนี้
เอาไปอีกสักขึ้นมากินน้ำเขาไหม
เป็นหยังเขาคือเอิ้นคันแท้หน้าเอาฟังดู
ล้างผักไม่พอก็
ผู้กินน่ะ
เอาสิครับ
เออ
เพื่อเสียสบายดูฟังเด้อ
อืม
นี่ครับ จังสีนะ
มันคืออีปิง
ดอกจอกพ่อดอกจอก
คืออีปิงไหม
ผู้ลางคนก็เอิ้นดอกจอบครับ
ปิงข้าวไปจังซั่นไหม
การอีพ่อกินหมูมันบ่ไปทั่วทีบด้วยบัดนี้พ่อเลย
มันยังว่ามันก็คืออีหลีเด้
ดอกพ่อก็ได้
คืออีหลีเด้เบิ่งดีเด้
เอากระลำเรื่องเนาะพ่อ
อืม
ยา
ยากินปิง
ที่จัง
ง่ายกิน
ร่องเป็นปอบ
เนี่ยผู้ล้างผัก
มีหลอดไหมเอามึงหนาผู้ล่างพักแล้วบ่เป็น
มันแง่ไหม
บ่เป็นตะหลอนเว้ย
หนาผู้ล่างผักกันแง่คือกันมันเอามาใส่นี่มันก็แง่เบิด แง่ทั้งผักกัน
เอามา
หนาผู้ล่างพักกันแง่คือกัน
เอา
แง่เอาให้มันทำให้กันแง่ลงเบิดเลย
อ่านอ่านคอมเมนต์เด้อบ่เด้อ
ซอยจุรอบดึก
คุณโจอ่านคอมเมนต์ลูก
อันต้องไปก่อนต้องพ่อ
หลวงพ่อ พ่อผู้ใหญ่
ต้องสายจวด
ต้องจวดจ้าน
จวดจัด
ฟาดบึ้ม
จวดจ้า
อืม
คือว่าหยาบหยาบเลยนี่เลยพี่น้องเลย หยาบครับหยาบเนี่ย
เรารู้ปริกิตอนเย็น
เอาอ่านคอมเมนต์นั่นน่ะ
ล่างพักบ่หลอ
เอาของผม อย่างเดา จะอย่างเดา จะอย่างเดา
ตาเผ็ด พริกบ้านน้องทมนี่เนาะ
แต่พี่
ล่างพักบอ
พริกบ้านน้องทมเผ็ดเด้
อยู่ใจบ้านลุงถม
บ้านผมล่ะบ่
บ่
คันบักพริกบ้านผมเผ็ดก็จะเอื้อนว่าบักพริกบ้านน้องทมหมด
อืม
เพราะอันเผ็ด
ล่างพักบอลหลอนตีจ้า แมนค่ะ พี่น้อง แกงมันหลุดในปากเนาะ คุณคุณแม่เพ็ญศรีกันหานี่แสดงว่าตื่นขึ้นมานี่เตรียมตัวที่อัน หนึ่งเข่าด้วยนี่เพราะเพิ่นเพิ่นสิตื่นช่วงนี้แล้วเพิ่นสิหนึ่งเข่า
ใส่บาตรมื้อเช้า น้ำเช้า
โอ้อันนี้คือกินดีเถอะ
มากครับ ผมมักเป็นชีวิตจิตใจเลยครับคืออันไหนดิบๆนี่ครับ เงาพอสุกนี่ผมมักเบิดครับ
อืม
มักกินครับคือผมมัก
ก็ยำนะ
นี่เลยครับ ผมบ่ลวกหรอกครับ
อืม
ฮะ
อืม
กินอยู่ได้หรอ
อืม
เฮ้ยต้องมากินดิบอยู่
ฮะ
เฮ้ย
ไป ละลายแห้งครับ
ก้อยหนูไหม
หายเกลียดไหมค่ะระบอน้องแซ่ก็กินแซ่บแท้
เขียนเลยค่ะให้ให้เกียรติเลยค่ะไป
เขาบอกเพิ่นว่าหายเกลียดไหมค่ะไป
ให้เกียรติแม่ค้าไป
ลักษณะ
พี่น้องเอ้ยเกียรติให้ใจแม่ค้าบ่ได้เกียรติให้เนี่ย
อะไรครับ
เราดีนะ
เกียรติให้ใจแม่ค้าบ่ได้เกียรติให้เนี่ยครับ
ว่าดีดี
เนี่ยเสียไผ่ไผ่พี่น้อง การอย่างสงสัยอย่างว่าเถาครับยับยับ
อืม
หยับอีดี
หยาบครับพี่น้องช้ำยำอย่างหนังสติ๊ก
โอ้ยเนี่ยงัวข้าข้อนี่แม่ โอ้ดีเทวไอ้นี่
ระเบียบลง
คุณสร้างเรียบร้อยแล้วครับนอกที่นี่มา
เอาเนี่ย ง่วง
มาหนูนะ
เอามาลูกเอามา
เออปิง ตื่นมาท่านจูเนื้อน้ำเพิ่นละเนาะตื่นมาจมว่า
เหลืออยู่เหลืออยู่มัน เป็นพันเนาะ
โอ้
ไม่ต้องห่วงเหลืออยู่ตอนเช้าก็
บ่ดีคักเพิ่นว่าแซก บ่ดีครับ ฮะเอาเอาไปเปิดแก๊สลวกสิลวก
เอาหมูกับย่างดิ
แก๊สอยู่นั่น
เบียร์บ่กินบ่
แก๊สอยู่นั่นเนื้อกระลวกมาแม่
ไม่ใช่แค่กินสุกไปไปลวกไป
ไปลวกไปไปเปิดแก๊สไป อันน้ำมันยังเหลืออยู่คือเก่าน่ะน้ำลวกหมูล่ะ
ไปเลย
พ่อวิทูตร้องเพลงอีกได้ครับ อี พี สี่
มึงลวกเนี่ยเหรอ
จังหวะ
อีพีนี่ครับชอบมากครับซื้อบัตรเขาชมทุกอีพีครับพ่อวิทูล
เสื้อไผ่นะครับ
มึงลวกแซ่บคือไอ้กูวะ
ชอบพ่อวิทูลร้องเพลงมาก
มึงลวกแซ่บคือไอ้กูบ่ฟุก
ขอบคุณครับ
ๆพี่น้องบ่มักพอหนูหลอกมาคะบ่มักพยาบาลหลอกมาคะพี่น้อง
ท่านได้ก็
พยาบาลให้หลอกมวนได้ค่ะรอเมียพี่เผลอนี่แหม่
เออ
เป็นกัน
นึกว่าห้องจบไหม
กันซิวกันแหลน้
เขาก็ถือไม้ดาบอมเนี่ยตกใจนึกว่า
ต้องจบเลย
อืมจบเฉยไหม
โอ้ยอีพอได้ถึง
ขอบูชาจุดเทียนดอกไม้
ได้ลูก
จากมานะชัยและพรเพียดี ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เอาพอปอบตัวนี้มาเกียไปไหนเลย
คุณแม่เป็นสีขาขอเข่าหอนๆแน่
นี่นี่เขาอยู่เนี่ย
บอค่ะบอค่ะอันนี้บอหยอก
ถึงกันหมด
ำฟุก ฟุก
เอาไปลวกไปเอาไปลวกไป
ฟุก ถามแจ็คกี้นะว่าเดี๋ยวค่าน้ำมันรถบ้อง
นี่เกี่ยวกันนะมันรถบ่
เออ
อีพี่หามเกียเด่นน้ำมูว่ะ
อยู่บ้านใด
แต่ใจพลอยพิจารณา ด้วยความสงสารและสงตน
โอ้
โอ้
อีพ่อแล้วอีเบ้าเด้อเบ้ากับเบ้าอีพ่อแล้ว
พระเอกซักล้างพักให้พ่อกินยังไงเนาะกินแต่หินเลย
คนใจดำเด้อ
แม่นบ่
แล้วคนกวางคนกวางเนี่ยอีพ่อ
เว้าดีๆว่าไหม
อีหลี
น้ำใจซ้ำไหนเอา
น้ำใจซ้ำใด
น้ำน้ำใจซ้ำทะเลเลยแม่
ปาดกวางใหญ่ไพศาล
บ่เข้ม
กูว่าอีกูว่าอีพี่หาว่าอะไรมาเนี่ย
นอกจากพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านต้องร้องคู่กับปิงปิงคนละทอน
เรียวโลด
น้องเคยเห็นอันแม่น้ำโขงบ้านภูขาบ่สิบ่ไหลไปน้ำกัน
ทีมงานแม่น้ำเจ็ดสายมั้งเนี่ย
บ้านเจ้าจะว่าอีพ่อเอ้ยอีพ่อเสียงดีเด้อ
เอาบ่ดีสิเป็นพระเอกสาวน้อยหมดเนาะ
เจ้าเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวฟังไป
อะไร
โอ้ขึ้นอยู่ไก่เหงาเบิดฟอกอีพ่อเลยโอ้สุดยอดอีหลี
โอ้โห
อีหลีเสียงอีพ่อดีสุดยอดเลย
คันอีพี่หาไม่เห็นมาแซ่บจะว่าต้องแปลกใจนะ
พี่น้องเอ้ยที่พี่หากันบ่เห็นผมกะ
แสดงว่าผมเสียแล้ว
ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเชียร์ที่พี่น้องก็ขอขอบคุณวางหนาพี่น้องตอนนี้พี่หนาบ่เห็นผม
คันตาห้องแสดงว่าเสียแล้ว
รถโดยสารเรียนบ่ว่าร้อยเอ็ด
มันแก่
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
มันแกมันแดงไปหนาเนาะพอเนาะว่ามันปอบเนาะคันเป็นปอบนี่รุ่นไม่คาบ่ตายแล้ววะ
เออจะไม่หัน
รุ่นหัวหน้า
นั่นว่าปอบไม่อ่านอยู่โอ้ยโอ้
เก่งคอยบอกตำนานกว่าไม่หัน
อืม
เอาเฝ้ากินพาขี้เลี้ยวสิอัดปากนะ
ก็บ่กิน
กินครับผมกินน้ำกันเนี่ย
กินเนี่ย
พวกหยอกอีพ่อชื่อได้พี่น้องเหรออีพ่อพาบอกหยอก
ก็พ่อบอกว่าให้แบ่งเออ
เอ้ยฝั่งนี้มันมัน
ก็มีแล้ว
เออ
ช่องเบาเบียร์ครับ
เอา
เบาเบียร์ซอยจุ
บ่ละพ่อ
เอาจวดดูครับยังไงดูลูก
ครับ
กินเด้อนี่พักกัน
โอ้ย
พักแหง
ครับพี่น้องครับ
เอาแต่ที่แรกก็บ่แหงมันบอกล่างตัวนี้มาใส่แหงไป
เนี่ยคนบ่เคยกินดี
เอาลูกพุกอ่ะ
เอาแหง
เจ้า
แต่ตัวนี้ยังแหงเอา
ข้าวเจ้า
เขาจ้าง
บรรทมเลยพ่อ
ไหนกินเช้าด้วยมันเดินเยอะอยู่
เอาพ่อกินเขาเจ้าคือเขาเหนียวอยู่
ไอ้ขอเจ้า
โอ้บอก
เขาเจ้ากับซอยจุวันนี้โอ้
เขาถามหาบ่าวเขาเจ้า
เมื่อนบ่ทันเด้อพ่อบ่รู้อีหลี
เดี๋ยวจะบอกกินเขาไปน้ำหนัก
เอาซอยจุรอบเด้อครับทางช่องเบ้าเบียร์หรือเบียร์ทันธาราเพชรลำเพลินบ่
พอ
เนี่ย
ปลา
เพชรลำเพลิน
เจ้าได้
นะครับเบียร์เพชรลำเพลิน
ผู้ถือกล้องให้
เอากระดึงบอกว่า
ลุงทรานบอกว่าติดตามตลอดครับ
พี่น้องติดตามทางช่อง YouTube นะครับลูกไส้เบ้าอ่าเบียร์เบียร์เพชรลำเพลิน Official
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มคัตชิเบิลว่าที่พ่อ
ครับชิโนว่า
พระเอกหนุ่มคาสโนวาพอตั้งให้แล้ว
เพียงแต่ impossible
บอกว่าผิดว่าผิดพี่น้อง
เอาเอาเฝ้ากินเฝ้าไปนอนจะเว้าดูไอ้นี่ไปไปไป
จักคือกัน
จังว่ากัน โอเคครับพี่น้องครับ